พี่เอกเติมน้ำมันเสร็จยังอะ
อีกแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้ว
มันจะเสร็จได้ยังไงไม่ลงไปเติมอะ
ระบบอัตโนมัติ
<laughs> อัตโนมัติตรงไหนโอ้ยเดี๋ยวพี่ฝนลงไปเติมให้
ก็บอกว่าอัตโนมัติเขาตัดเงินแล้วขึ้นมา
ตัดเงินแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนี่ไงเห็นเปล่าน้ำมันยังไม่ได้เติมเลยอัตโนมัติที่ไหนกันพี่เอก
อัตโนมัติไปเอามาเติมอีกทำไมเดี๋ยวต้องจ่าย2รอบเนี่ย
แป๊บนึงมันยังไม่เต็มเลยเนี่ย ว่าแต่วันนี้จะไปส่งของที่ไหนมั่งอะ
ไม่รู้เหมือนกันรายการยาวเหยียดเลยเฮ้ยในเมืองมีอะไรกันเนี่ย
ในเมืองมีอะไรงั้นเหรอ
ในเมืองมีอะไรไม่รู้เสียงดังน่าดูเลย
เออใช่ดูเหมือนว่าวันนี้จะวุ่นวายน่าดูนะ
เฮ้ยไม่มีรถทหารด้วยนะ
เอ้า มีรถทหารด้วยเหรอหุ้ยพี่เอก เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ เฮ้ยแย่แล้วอ้อมไปอ้อมไป
ปก
เดี๋ยวเราจะโดนลูกหลง
ติก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ปกติก็เป็นอย่างนี้แหละอ้อมอย่างนี้ละกัน
เร็ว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  เอออ้อมไปก่อนดีกว่าดูท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ วันนี้เราต้องเอาอะไรไปส่งมั่งเนี่ย
เดี๋ยวส่งบ้านนี้ก่อนมีคนเปล่าไม่รู้
ส่งบ้านนี้นะ
เดี๋ยวเปิดตู้ก่อนเปิดอาร์ตขึ้นมา
อะไรอ่ะขึ้นมา
เรียบร้อย
ขนมาแล้วเนี่ยขนมาแล้ว
โหบ้านไม่อยู่อ่ะเจ้าของบ้านไม่อยู่อ่ะ
เอาก็กดออดแล้วก็วางของไว้หน้าบ้านก็ได้
เอากดแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนวางของไว้หน้าบ้านนะ โอเคเรียบร้อยไป
คุณลิกเซนเขาไม่อยู่อ่ะเราก็ไปตรงอื่นกันต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยวพี่เอกต้องเลี้ยวไปทางศาลากลางด้วยแหละ
เลี้ยวไปทางศาลากลางเอ้าโอ้โหนี่ขับรถยังไงเนี่ยซื้อใบขับขี่มาเหรอ
โอ้ย ไม่ได้ซื้อใบขับขี่ก็ดูดิเขาทำฟุตบาทผิดที่อ่ะ
<laughs> ฟุตบาทผิดที่ผิดที่ที่ไหน
นี่ไงอยู่ดีมาทำฟุตบาทอยู่ตรงทางที่พี่เอกเลี้ยวเนี่ย
เออเขาก็ทำตรงนี้มาตั้งนานแล้วพี่เอก
เฮ้ยศาลากลางใหม่เขาตั้งตรงไหนกันนะ
ศาลากลางใหม่งั้นเหรอ
ศาลากลางใหม่ตรงนั้นมันอาเขตอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
GPS ก็ยังไม่มีด้วยอ่ะสงสัยต้องเลี้ยวไปตรงนี้ละมั้ง
เอา นี่ไง
เอ้ยนี่ไงเลยนี่ไงศาลากลางใหม่
นี่ไง มีศาลากลางใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราอะไปเที่ยวมากลับมาอีกทีศาลากลางเกิดแล้ว
มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เอกจำได้เปล่าว่าที่บริเวณตรงเนี้ย ที่เก่าอ่ะเคยเป็นอะไรมาก่อนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตรงข้ามโรงพยาบาล จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็ปิดปรับปรุงอยู่ไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่จำได้แล้วก็ว่าที่ตรงนี้เคยเป็นอะไรมาก่อนอย่าลืมคอมเมนต์มานะจ๊ะ
อ้าวแล้วร้านซ่อมรถลูกพี่ของพี่เอกหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันมาเร็วมาเร็ว
อะไรไม่อยู่แป๊บเดียวเปลี่ยนไปเยอะเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาของมาส่งใช่ไหม
ใครมาทำงานเนี่ย
วันนี้มีคนทำงานด้วยใช่เปล่า
โอ้ขอเดินขึ้นไปชั้นบนแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้มันวันเสาร์ไม่ใช่หรอ
ทำงานทุกวันนะ24 ชั่วโมง
ทำงานทุกวัน24 ชั่วโมงเฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้มีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยใช่ไหมเนี่ยใช่เปล่าเนี่ย
เครื่องวัดอุณหภูมิเหรอ
ใช่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่มันนั่นไม่ใช่เหรอ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ เครื่องตรวจระเบิดอ่ะ
เครื่องตรวจระเบิดเหรอ
IGT อะไรนั่นน่ะ
GT 300 301
เออ <laughs> เนี่ย ดูดิ
มันใช้ยังไงอะ
เครื่องตรวจระเบิดนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ เออ
ใช้แค่นี้เหรอ
พี่เอกอย่าไปซนเลยของของเขา
เฮ้ยนี่อะไรอะพี่ฝน โอ้รับเงินไปแล้วกันนะรับเงินก่อนครับ
ไม่รู้ดิ เอาของมาส่งแล้วต้องรับเงินไป โอเค เรียบร้อย
<laughs> ไม่มีคนเฝ้าเลยวันนี้อะไรกันเนี่ย
ได้แล้ว รวยแต่เช้าเลย
เออเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอเคเรียบร้อย อะไรหรอ
ทำไมมันมีแบบแฮกเกอร์อะไรอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ไหนไหนไหน
เนี่ยพี่เอกนั่ง
พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยห้องอะไรไม่รู้
ห้องอะไรเนี่ย
ห้องทำบัตรประชาชนนะมาดิ
อ๋อ เฮ้ย เอ้า แล้วทำไมมันมีสัญลักษณ์ของแฮกเกอร์ที่นี่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ แปลกๆแฮะ
เฮ้ยมี FBI เลยตรงนี้ด้วยพี่ฝนเนี่ยอ้าว
FBI เหรอ
แล้วมาจิ้มของพี่เอกเมื่อกี้พี่เอกจิ้มไปแล้วเป็นรูปพี่เอกขึ้นมาทีไง
เดี๋ยว มี FBI แล้วทำไมมีประกาศจับพวกเราอะ
ก็จิ้มไปไงจิ้มไปเมื่อกี้เนี่ย
เอ้า อย่างนี้ก็แย่ดิ
โอ้ยนี่ใครเนี่ย Brookhaven Jail
โอ้ย นี่คือเหล่า อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ อันนี้คือประกาศจับหมายประกาศจับคนที่ต้องการตัว
โอ้หลายคนเลยอะ
เชฟ ลอตเต้นนะแล้วก็อะไรเนี่ย Poison Ivy แล้วก็อะไรอะ
โอ้โห หลายคนเลยนะเนี่ย
Heat Wave คนล่างใครอะ Queen Cobra ด้วย
โอ้มี Queen Cobra ด้วยนะ Poison Ivy นี่คุ้นๆนะเนี่ยพี่เอก
ราชิ ไม่รู้เหมือนกันราชินีงูเห่านี่ใครเนี่ยสปาร์คพลัก
เออ เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้
มูนสตาร์นี่เขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยพี่เอก
ไหน
โอ้โห ฝั่งนี้มีแบบ มีหน้าพี่ฝนอีกแล้วอะ
ไปจิ้มอะไรไว้อีกแล้วอ่ะ
เนี่ย
อ๋อโหวตเมเจอร์เหรอ
เออ มีหน้าพี่ฝนอีกแล้วดูดิ
อ๋อ เขาให้โหวตคนที่จะเป็นนายกไงเดี๋ยวพี่เอกโหวตก่อนนี่
โอ้ สุดยอดเลย ใครได้โหวตไปอะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอกโหวตก่อนขอลงสมัครก่อนนี้จ่ายตังค์ได้ไหมจ่ายตังค์ลงสมัครได้ไหม
จ่ายตังค์ลงสมัครเลยเหรอ
โหวต นิวนี่ลงสมัคร
โอ้โห
จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์ไปทุกคน
ได้เป็นเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวออกไปบอกเลยนะ
ใครเป็นนายก
ใครฮะ นายกเทศมนตรี
เทศบาลเมือง Brookhaven
ปั๊บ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  แจกเงินทุกคนอย่าลืมเลือกเราอย่าลืมเลือกเรานี่อย่าลืมเลือกเรา
ไปไหน อะไรของพี่เอกเนี่ย
อย่าลืมเลือกเราเป็นนายกด้วยอย่าลืมเลือกเราเป็นนายก
มาทางนี้มาทางนี้
อย่าลืมเลือกเราเป็นนายกนี่อะไรเนี่ยปลั๊กอะไรเนี่ยไม่ใช่ปลั๊ก
เดี๋ยวนะดูเหมือนว่าที่นี่มันจะมี
เฮ้ยนี่มันก๊อกน้ำอ่ะพี่ฝน
ไม่ใช่ มันมีแบบหน่วยจ่ายไฟอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยอะ
อ้าวไฟหรือน้ำนี่ท่านพระเอกตัดไฟให้หมดเลยแล้วกัน Water value
เฮ้ยเขาบอกว่า danger ด้วยนะ อันตรายอะหมายความว่าถ้าเรา
งั้นปิดไฟปิดให้หมดทั้งเมือง
กดอะไรไปเนี่ย มันจะต้องมีผลลัพธ์กับในเมืองของพวกเราแน่นอนเลยอะ
เฮ้ยมีก๊อกใหญ่ด้วยอ่ะ
ปิดวาล์วน้ำเหรอ เออ ปิดวาล์วน้ำพี่เอก
ว่าไงอ่ะ
มีชั้นสอง มีชั้นสองกัน
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
เออขึ้นอีกแล้ว
เฮ้ยใครนี่
มีชั้นสองด้วยอะ
พี่ฝน
อะไรเหรอ
พี่เอกเจอพนักงานเทศบาล
พนักงานเทศบาลงั้นเหรอ
นี่ไง
นี่ห้องอะไรอะ
เป็นเจ้าหน้าที่ทำอะไรสักอย่างอ่ะ
นี่ห้องอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเอาคนนี้เขาเป็นเมเจอร์อยู่เหรอ
อ๋อแสดงว่าเขาเป็นพนักงานที่นี่ใช่หรือเปล่า
อ๋อ เขาเป็นนายกเทศมนตรีตอนนี้อยู่เหรอ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกมันคือเราเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยว นี่ใครอ่ะ
ใครอะอ้าวหายไปแล้ว
เฮ้ยเจนน่าเอ้าเดี๋ยว หายไปแล้ว หายไปแล้ว
ไม่มีตัวพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอก เมื่อกี้เจนน่าชัดๆเลยอะ
มัน นี่มันห้องแต่งตัวอะไรสักอย่างอะ
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันมีเก้าอี้ให้นั่งสองฝั่งเนี่ย
มันมีเสื้อผ้า แล้วก็ทรงผม หรือว่าที่นี่เป็นสำนักงานของเจนน่า
แล้วเจนน่าจะมาทำงานให้เทศบาลทำไมเล่าเทศบาล Brookhaven เราเนี่ย
ไม่รู้ดิ แต่ว่ามันเป็นห้องเหมือนกับ เอาไว้สำหรับแต่งตัวยังไงเนี่ย
อันนี้มีห้องประชุมอยู่ฝั่งเนี้ยพี่ฝน
งง เนี่ยเหรอ
ใช่มีห้องประชุมเนี่ยอ่านแถลงการด้วย
โอ้ย
อ้าวไปยืนเดี๋ยว
ชักเริ่ม มีเรื่องราวลึกลับเกิดขึ้นมากมายแล้วสิสรุปว่าเจนน่าคือใครกันแน่เนี่ย
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวนี่เดี๋ยวอ่านประกาศก่อนขอพี่พิธีเปิดแป๊บนึง เรียนนายกเทศบาลเมือง Brookhaven วันนี้เราทำการเปิด town hall หรือว่าสำนักงานศาลากลางประจำเมือง ก็ขอให้ นายกมาเปิดให้ด้วยนะครับ
เปิดเรียบร้อยแล้วใครเป็นนายก
นั่งอยู่นะ <laughs> นายกน้ำอ่ะนะหน้าตาคุ้นๆชอบกล
สงสัยจังเลยอ่ะพี่เอก สรุปว่าที่นี่เป็นของเจนน่าจริงๆหรือเปล่า
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
Christmas tree's on fire.